สวัสดีค่ะ แห่ชมซี ศิวัฒน์พิธีกรคนใหม่ร้องข้ามกำแพงคุมเวทีอยู่ รับส่งมุกเอ็นเตอร์เทนดี แห่ชมซี ศิวัฒน์พิธีกรคนใหม่ร้องข้ามกำแพงทาง Workpoint 23 หลายคนชี้คุมเวทีอยู่รับส่งมุกเอ็นเตอร์เทน ยอดเยี่ยมกับแขกรับเชิญ ความคืบหน้าพิธีกรดังกันกันถาวร ได้ประกาศยุติการเป็นพิธีกรทุกรายการหลังเจ้าตัวมีชื่อไปพัวพันเกี่ยวข้องกับ The iCon จนทำให้ร้องข้ามกำแพงอีกหนึ่งรายการยอดนิยมทางช่อง Workpoint 23 ต้องหาพิธีกรคนใหม่เข้ามาแทนที่ นั่นก็คือซี ศิวัฒน์ล่าสุดร้องข้ามกำแพงในวันที่ 17 ตุลาคมที่ผ่านมา ซี ศิวัฒน์ได้ประเดิมทำหน้าที่พิธีกรเป็นที่เรียบร้อย โดยวันนี้มีแขกรับเชิญมาร่วมแกงทั้งหมด 3 คู่คือ ภูคู่ของกฤติน กิจจารุวรรณกุล และพาเวล นเรศคู่ของอะตอม ชนกัน และลุลา กัญญารัตน์และคู่ของไนกี้ นิธิดล พีททองเจือ มีผู้ช่วยเป็นดีเจนุ้ย ธนวัฒน์กับปั้นจั่นปรมะ หลังรายการถ่ายทอดสด สองทุ่ม 5 นาทีผ่านช่วงแรกของรายการดีเจนุ้ยได้ถามซีว่าเป็นยังไงบ้าง ที่ได้รับหน้าที่พิธีกรรายการนี้ซีตอบว่ารู้สึกภาคภูมิใจมาก ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาก เพราะเราเป็นแฟนคลับรายการอยู่แล้ว เราก็ทำหน้าที่มาจอยมาสนุกกับทุกคน พร้อมกล่าวติดตลกว่า ซึ่งคำที่นุ้ยพูดจะไปดังในโซเชียลแน่นอน ขณะที่โลกออนไลน์ได้มีแฟนรายการเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมการทำหน้าที่พิธีกรของซี ศิวัฒน์จำนวนมาก หลายคนชื่นชมว่าซีสามารถทำหน้าที่ได้อย่างลื่นไหลไม่มีข้อบกพร่อง และ enjoy ไม่ต่างจากกันกันตถาวร ทั้งการรับส่งมุกหรือหยอกล้อเอนเตอร์เทนกับแขกรับเชิญเรียกว่าคุมเวทีอยู่ ขอบคุณข่าวสดค่ะ